พี่ชอบเริ่มต้นวันด้วยอาหารเช้าดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ energy ตลอดวันมันโอเคมากๆ ช่วงเนี้ยพี่ชอบทานเมนูนี้มาก มันคือเค้กกล้วยน้ำว้าที่ทำในกระทะนะคะ สูตรก็ง่ายมากๆเลย ก็คือใช้กล้วยน้ำว้า 2 ลูก หรือใครจะใช้เป็นกล้วยหอมก็ได้ แล้วก็ใส่ไข่ 2 ฟอง ใส่ข้าวโอ๊ตแบบเต็มใบ แล้วก็เอาลงกระทะแบบนี้เลย รองกระทะด้วยเนยหน่อยนะคะ แล้วก็โรยชีสไป เมนูนี้มันอิ่มท้องมากๆ เหมือนทั้งได้กินของคาวแล้วก็ของหวานในถ้วยเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็มี ginger shot ด้วยค่ะ พี่ว่ามันดื่มง่ายกว่าพวกน้ำขิงไม่ใส่น้ำตาลนะ ลองทำดูพี่ลงสูตรไว้ให้แล้ว ก่อนกินเค้กกล้วยน้ำว้า พี่ก็จะปั่นน้ำผักกินก่อน น้ำผักอะพี่พยายามให้มันมีผักหลากหลายสีเท่าที่จะเป็นไปได้นะ และนี่เป็นเมล็ด flaxseed ค่ะ ก็ใส่รวมไปในโถปั่นเลย ในเมล็ด flaxseed อะเขามีไขมันดี มีโอเมก้า 3 เนาะ เป็น superfood ที่โอเคอย่างหนึ่งเลย ตอนนี้พี่ท้องได้ 25 สัปดาห์แล้ว น้ำผักปั่นเนี่ยเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ยังท้องไม่ผูก และนี่ก็เหยื่อของเราค่ะ ต้องโดนบังคับกินเหมือนกัน เสร็จจากน้ำผักปั่นนะคะ ก็ปิดท้ายด้วย bone broth แล้วเราก็ค่อยกินเค้กกล้วยน้ำว้า ซึ่งบอกเลยว่ามันอิ่มมากๆ แล้วพอกินเสร็จปุ๊บ เข้าห้องน้ำเลย ใครที่ช่วงเช้ามีเวลาน้อยแต่อยากทานอาหารดีๆ แนะนำกินแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานในการเตรียมเลย แล้วก็อิ่มท้องนานมากๆ